สวัสดีครับผมเกม ไลน์ เลนเจอร์ ในช่องอเมริเอ็กนะครับผมไม่ลงคลิปตั้งนาน ทำคลิปไปช่องแล้วก็คลิป ไลน์ เลนเจอร์ นะครับผมก็ของ ไอ ดี ใหม่อีกแล้วนะ ไอ ดี ใหม่ทุก อี พี ทั้ง ไลน์ เลนเจอร์ ไม่มี ไอ ดี ซ้ำหน้าเดิมๆเลยนะ ตอนนี้อยู่กับ ไอ ดี Level Master สี่สิบเอ็ด นะครับผม ไอ ดี บอสมืดนะ เกียร์โดนแน่นอนนะครับปืนคริสต์มาสนะครับผมตอนแรกไม่ได้กลับมาทำคลิปอะไรหรอกแค่กะจะเล่นชิวๆเฉยๆ แต่เขาไม่เล่นชิวๆแล้วก็เออทำคลิปหน่อยละกันนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้เด้อนะครับผม เกียร์คริสเกียร์ปืนคริสต์มาสนี่ผมสุ่มไปแค่หนึ่งพันบี้ผมก็ได้นะเกียร์ปืนเนี่ย ค่อนข้างดวงค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ตอนแรกไม่กะทำป้ายเหลืองนะแต่ว่าเออนี่วันเสาร์นี่หว่าแป้งเวลขึ้นเลยไง ขออนุญาตรับของครับภารกิจเอาคน quest ก่อนนะครับผม คือเล่นอย่างเดียวครับแต่ไม่ได้รับอะไรเลยลืม <coughs> อ้ำการไอนิดนึงแล้วก็แปลรุสตัน เขาอยากจะรู้ว่าไอดีนี้จะไปทางไหนนะครับผมกับคนที่แบบแทบไม่ค่อยมีประสบการณ์เล่นไลน์เจอร์นะ ประสบการณ์เล่นเกมมีน้อยมากเพราะผมเล่นได้แบบไม่นานนะประมาณแบบ เดือนสองเดือนสองเดือนนะแล้วก็เลิกเล่น ไอดีนี้ก็จะพยายามให้นานที่สุดละกันนะครับผม นี่ผมก็ฟาร์มของเยอะนะดูดิพวกตัวเนี่ย เขาอยากย่อยทิ้งไปก่อนละกันหนึ่งตัวสองตัว ทำ quest ก่อนนะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ใครมีคอนเทนต์อะไรหรือเกมอะไรนะอยากผมเล่นหรือทำคลิปก็ เว้นมาได้นะครับผม ยังไม่รู้เลยว่าไอไอคลิปนี้จะมีคนดูหรือเปล่านะ โว้ไป เดี๋ยวถึงห้าสิบคนติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูเลยละกันนะ เก็บคุยบูธไปกี่วันเนี่ย สามวัน สามวันน่าจะขึ้นแบบพวกป้าย พวกป้ายยูได้อยู่นะ แต่ผมก็ไม่อยากขึ้นเยอะเท่าไหร่นะอยากเอาเวลน้อยๆนะ ไอ้ตัวผมก็ประมาณนี้นะบอยบอสวงบอสมืดมีตัวบินนี้นะอยากให้บินดุนะ แล้วก็มีไอ้นี่นะยามาโตะนะตัว damage อีกตัวหนึ่งของทีมผมนะ เอ๊ะกดผิดอีกแล้วเนี่ยกู โอ้ย กดผิดบ่อยยังไม่ถึงสองร้อยนะผม ก็ราคาเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะตอนแรกว่าทำเป็นป้ายเหลือง เก็บบี้ทุกเดือนนะเนี่ยเก็บผมก็ประมาณนี้นะระดับ นี่ก็ประมาณนี้ไม่แค่แบบของโหแค่ปืนคริสต์มาสนะ แล้วก็มีแบบพวกกับบาบาบาชิ้นย่อยนะหลุดเหรียญได้เนี่ย อืมขอดูของระดับซีรี ว่าจะไปทำคลิป แต่ก็ไม่ทำคลิปอะไรก็มาขอมาดูของก่อนว่า มีตัวที่ผมต้องการล่ามาไหมนะ อืมมังกรโอเค เดี๋ยวก็มาหลบลองกับ test damage ของจากกู damage ของมันเหมือนกันนะไอ้เจ้าบอสมืดนะก็จะ damage มาหน่อยกันเชียวเห็นเขาเล่าขานตำนานมานานเกินไปแล้วนะ แล้วบอสมืดจะแรงไหม ไปคู่จะมาโตแล้วกัน โบะ ก็ตีบอสประมาณนี้ก็ถือว่าผมว่าพอใช้ได้นะ เพราะเดี๋ยวไม่ได้ตีคนนะ ถ้าไอ้หน้าก็จะแบบบึ้มบึ้มคือลือคือลืออยู่นะก็ขอเปลี่ยนไปตีคนไอ้หน้าหน่อยแล้วกันนะ แต่ทีนี้ผมว่าคืนนี้ผมว่าทำไอ้นี่ได้นะ เจ้าบอสมืดอ่า hyper นะ แล้วตอนนี้เกนเจอร์มันก็อัปเดตเพิ่มมันนี้เข้ามานะ ไอ้เจ้าเคลียร์ครั้งแรกนะ ไอ้ดีใหม่ก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะเคลียร์ครั้งแรกมันก็ได้แบบสามตัวเลยนะสามสามสามอย่างเงี้ยนะ ทำให้ไอดีใหม่สามารถอ่าฟาร์มตัวละครได้อย่างง่ายดายนะพวก เรนเจอร์ขั้น hyper อย่างเงี้ยนะ ผมว่าทำ hyper ได้แบบง่ายๆเลยตอนเนี้ย ไอ้เจ้าแบบพวกนี้เขาก็จะเคลียร์ทุกอันนะ ให้ได้มาแบบเก้าตัว พี พี โอ้โหขนนกไม่พอว่ะเอ๊ะขออนุญาตใช้ขนนกก่อนแล้วกันนะ วันนี้ก็วันรีลีกเลยนะก็อยากขอขอลีกสูงๆหน่อยอ่ะ อยากโหไม่ไหวว่ะเพื่อน มันก็ลั่นไปอะเมื่อกี้ น่าจะไหวนะ น่าจะมีปัญหาอะไรนะ <coughs> ไอ้ช่วงนี้ไอเอ็นเดี๋ยวนะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับผมบอสมืดแล้วก็ไอ้นี่นะ ไอ้เจ้าช้างบินนะอยากได้บินดุมากๆเลยนะ ถ้าได้บินดุมาแบบทีผมโคตร perfect เลยตอนเนี้ย แต่ช้างที่ผมรู้สึกว่าบินได้อยู่นะมันก็ได้อยู่อะมันแบบ มีลำนำย้อยยวนด้วยนะ ค่อนข้างโบ๊ะบ้ายนะ โอ้โหบอสปุ๊บยังยิงไม่แรงนะไม่ hyper เนี่ย พัดไปแล้วกัน ขออนุญาตรีบจบบ้านเร็ว อันนี้ก็แต้มแค่แบบสามร้อยสองนะก็จะแบบน่าจะได้มาแบบแต้มห้าร้อยเก้าเก้า ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้วันรีวิวสุดท้ายแล้วก็จะเออ เอาให้ได้ไกลที่สุดแล้วกันจะรับเพชรด้วยนะ ชิวๆไปนะ การลงของพวกนี้ผมว่าผมก็ชิวๆสบายๆนะไม่ต้องแบบกังวลอะไรมากนะ ปึ๊บ เริ่มปุ๊บผมก็ อันนี้ไปก่อนเลยแล้วก็พัดไป อัดหน้าบ้านไปนะ จริงๆไม่ต้องกดอัดหน้าบ้านก่อนแล้วก็ค่อยไอ้ น้ำแข็งแล้วก็ไฟนะ ที่ผมรีบไปหน่อยนะ ขอเอาชนะเอาฝากกันแล้วกัน โป๊ะไป โถเวทอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็อาจจะแบบมี เกมอื่นลงมาด้วยเรื่อยๆนะผมมีเกมแบบหลายเกมมากที่เล่นนะ แต่ก็ไม่ทำคลิปอะไรนะ <coughs> เอ้ย ไปเลยไปต่อ อืม เริ่มเกมกับพัดเลยแล้วกัน พัดน้ำแข็งไฟเวอร์บอล โบ๊ะ โบ๊ะ ตัวบินมานะ แต่ก็เราก็จบได้ไวๆนะ ลีกพวกนี้ยังไม่ค่อยตึงนะ แต่บอสเมอร์ตัวเดียว hyper น่าจะแบบไปได้มันแบบลีกกับพวก อ่าโกโกสองโกหนึ่งน่าจะไหวนะ ผมไม่แน่ใจว่าแบบพวกโกสามจะไหวไหมนะ ผมไม่น่าไหวกับนี่ว่ะ หรือไม่แน่วะ ไอ อ่ะลองดูนะ แต่ว่าผมขออนุญาตเอาบอสกิลมาช่วยหน่อยละกัน ไอเดียยังไม่ค่อยตึงนะขอจะบอสกิลช่วยหน่อยละกัน <coughs> โอ้ยดูเลยมันวิ่งมาแล้วน่ะดาวินชีมันศาสตราจารย์ดาวินชีเรียกบอสกิลมาเลยแล้วกัน ค่ะบอสกิลกู ทำเที่ยเนี่ย ทำทำเนื้อยวนใส่ปนะแล้วก็ยิงบ้านตัวเองแตกเลยนะ โอ้บอสกิลไม่โหดเลยอ่ะผู้พิทักษ์เลยเนี่ย ไอ้เจ้าตัวบินนี่กับใช้ได้นะผมว่า อ่าจับคู่ซ่อนเร้นขออนุญาตลั่น อย่าลองเชิงหนูคู่ซ่อนเร้น ถ้าเจอแบบทีมโหดผมก็ชิบหายวายวอดวายเปียกนะ เฟรุนจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาตาด้วย ผู้พิทักษ์บอสไก่ ช่วยด้วยบอส บอส บอสตีบ้านมัน สวย โอ้โห กดกดทุกอย่างเลยนะ ที่บอสไก่กระจอกกันอะบอสรอบเนี้ยบุกไปสิบหกแต้มจุกๆเลยนะ คือทีมแล้วก็เอาทีมผมไม่ลงอะตอนเนี้ย หุยหุยทีมนี้โหดๆเลยโหดๆเลย ขออนุญาตลองสู้ดู ผมนั้นต้องบินไปจบบ้านแล้วนะ เจอเกมไวๆอ่ะ ผมรู้เลยผมสู้เขาไม่ได้หรอกนะ ผมสู้คือใครเขาชนะตอนเนี้ยอุ้ย ตัวบินมันมันเอาเรื่องหมดตัวเนี้ย ผมว่ามันเอาเรื่องได้นะ ที่บ้านก็ไม่ได้แบบไม่ได้เบามากนะ ถือว่าแบบโอเคอ่ะ กดโล่ให้มันหน่อย ยิงป้อมสี่สัตว์ โทษนะ <laughs> โทษนะมึงมายิงป้อมเลยเหรอเพื่อนไอ้ชาร์กวิน ฮึบ จบไปก็ขึ้นเงินหนึ่ง อย่าหมุนนานดิใจไม่ดี ยิ่งหายิ่งหาช้าอยู่ แต้มยังไม่ขึ้นห้าเก้าเก้าเลยนะหุยตัวบินเขาเกียร์ก็ อืมเขาน่าจะบินไวกว่าผมว่ะ แต่ว่าไงวะใครสนใครแคร์โนสนโนแคร์ครับต้อง <coughs> เขาว่ากันที่แบบหน้างานครับ บอสเบิร์ดมีเกียร์ตัวแน่นอนผมก็ยังแบบไม่เท่าไหร่นะผมว่า ยังไม่ค่า hyper แหละมันยังไม่โหดมาก ไปเดี๋ยวหน่อยไปหน่อยเพื่อนเร็วเป่าบ้านมันไปเป่าบ้านมันหน่อยล่าช้างกู โอ้ย เสียท่าเลย จะขึ้นแต้ม จะขึ้นลีก เงินหนึ่งหมดแล้วนะ โอ้โหทีมเพื่อนแบบ โอ้โห ทำไมเพื่อนไม่ไต่ลีกกันหน่อยล่ะครับ ดูแต่ลีกนี้มันมีแต่เฮียเนี่ย มันโหดทั้งนั้น โอเคโอ้ยโคนันว่ะ ไม่ค่อยเจอโคนันนะ แต่ป้อมปืนเขาจะเอาผมตายได้ไหมเนี่ย นิวเยียนายนิวเยีย เด็กชายนิวเยียวันที่สอง โอ้โหหมุนนานมากเลยว่ะเกม เกมหมุนนานจังครับเกม เฮ้ยเกมเฮ้ยเดี๋ยวขอตัดภาพอ่าหาว่าตัดภาพก็จะมา นั่งหมุนเสร็จพอดีขอบอสไปหน่อยแล้วกันบอสขอลั่นๆหน่อยบอส บอสเพื่อนบอส บอสบอสบอสช่วยกูหน่อยบอส แต่มันจะกากเกินไปเออดิบอสจะไปอย่างนี้ดิ สิบอสมันต้องช่วยๆอย่างนี้ดิเออเนี่ยหมุนเนี่ยโหโคตรโหดเลยเนี่ย ที่เจอทีมกากๆเผื่อโหดนะบอสนะ เนี่ยโอ้โหกิว สุดโหด ตีบ้านไม่เข้าเลยเพื่อน ชิบหายฉายที่นี่ละ โอ้โหตีบ้านไม่เข้าเลยบอส เฮ้ยบินกูก็ต้อง บอสบอสตื่นเย็นบอสบอสเดี๋ยวมึงตายนะบอส บอสมืดกูก็เอาหน่อยยิงด้วยมัน บอสมืดเออบอสใจกูช่วยได้อยู่ บอสเพื่อนกูช่วยอยู่ <coughs> ตัวบินโอ้โหตัวบินเป็นร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ยแม่ง ลมตีบ้านมันหน่อยเพื่อนทำไมบอสเพื่อนกูมีตัวเดียววะ ตายห่าหมดแล้ว โอ้โหตีบ้านมันช้ามากเลยว่ะ ถึงว่าล่ะทีไม่โหดมาก แต่เราที่ผมโหดก็ลั่นๆแน่ๆหนุกๆแน่ คือหนุกๆอะแค่นั้นแหละเราที่ผมโหดๆกันแค่นั้นแหละ ค่อย comeback ไอ้ดีที่ผมก็เคลียร์หมดแล้วนะ มันเคลียร์ง่ายนะค่อย comeback แต่แบบจะได้บินดุอ่ะ จะได้บินดุมากๆเลยตอนเนี้ย ตัวบินดีว่ะไอ้ตัวบินที่นี่มันดีว่ะมีลำนำเย้ายงเย้ายวนด้วย บอสเพื่อนก็ปกป้องไงนั้น ใส่เกียร์โดนแน่นอนเลยผมใส่เกียร์โดนแน่นอนให้นี่เนี่ยไอ้เจ้าตัวบินเนี่ย <coughs> โอ้ไม่ขึ้นด้วยนะ ใครไม่เกี่ยวกับแต้มจะให้หน่อยก็ไม่ได้เด้อ ให้กูมีนว่ะกูโดนระเบิดตายแน่เลยขอดูนานิวใหญ่ดิ ถ้าเป็นใครเขาอยู่หลีกโอ้ย โหดโหดเลยนะ โหดเอาเรื่องเลยนะ ทีมเขาเนี่ย ไหวไหมกินโทคิ กินทามานะ ช่วยกินทามาหน่อย ต้องให้ตัวบีไม่จบบ้าอย่างเดียวนะเพราะว่า ดูดูตรงแรกภาพคือผมไม่ว่าสู้เขาได้นะ ไม่ใช่ไม่น่าสู้ไม่ได้เลยกับภาพพื้นผมอะ ขี้เกียจใช่ไหมตัวจบบ้านด้วย ภาคพื้นกู รอบอมืดผมไฮเปอร์ก่อนเดี๋ยวรู้มือรู้แน่แหละ ต้องมีกงต้องมีการการแก้มั้งแหละ ไอพี่จะสะดวกเลยไอ้สอง กินโทคีอีกแล้วอ่ะแล้วก็ตัวบินเนี่ย <coughs> ผมคงต้องเอาบอสไปช่วยจริงเลยนะเพราะบอสด่านเนี่ย ไม่อยากเอาบอสไปช่วยเดี๋ยวเกมมันไม่มันอ่ะ แต่ก็ชักมันเถอะ โอ้โหบินดุไอ้เหี้ย สู้ไงอ่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนทีมอีกโอ้สู้ใครไม่ได้เลย เดี๋ยวรอผมก่อนเถอะ วันใดที่ผมมีบินดุแต่พรุ่งนี้โดนผมล่าแน่แหละ ขออนุญาตเอาบอลไปช่วยด้วยแล้วกันอันนี้ถึงเขาจะไม่ตึงมากก็เหอะ แต่ว่า ตัวผมมันจบบ้านไม่แรงอ่ะแต่ไม่อย่างขี้เกียจเลยทีมกู โหดู ปล่อยตัวมาแต่ละทีดิ คือบอส วัดใจ สวย สวยครับบอสสวยครับเส สวยครับเส ขอจะกดกดมั่วกดรัว <coughs> เดี๋ยววันไหนว่าผมเป็นทางไฮเปอร์เดี๋ยวมันสนุกแน่งานเนี่ยผมบอกเลย มันๆอ่ะ ไอเดียของบอกเลยว่าแบบมันสนุกแล้วสนุกแล้ว ตีบ้าหูตีบ้านอย่างอย่างลาวเลยเพื่อน อันนี้ที่เขาอยากให้แบบเป็นแบบ อยากหาแบบโคโลโบล้วนอ่ะเออ เอาทีมโคโลโบล้วนแบบมาเล่นอ่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกจนจบอะไรเงี้ยโอ้ยอยากรู้แบบ ผมเล่นสักแบบห้าเดือนหกเดือนผมอยากรู้ว่าถ้าผมเล่นถึงนะ มันจะไปได้ไกลขนาดไหนวะ ถ้าไปได้ไกลนั่งบอกเลย มีลั่นมีเฮแค่นั้นแหละ สวย จบไปแล้วแล้วก็ได้แบบ เงินหนึ่ง สี่หกสิบเพชร หกสิบรูบี้ ก็น่าจะแบบ ดูได้ว่ารีลีกได้เท่าไหร่ เงินหนึ่งได้หกสิบบี้ใช่ไหมไม่ใช่ห้าสิบบี้ ขายมาสี่สิบบี้แล้วก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย